นี่ฝูงงัวมากินใบมะขามเนาะ ก็ไปเสาะหาที่ในป่าแบบนี้เนาะแต่ว่า ป้าลุงเป็นมาฟังกินมะขามนะครับเนาะงัวเล่นไปไหนครับเนี่ย นั่นนะฝูงงัวเล่นไปไหนครับนี่ ก็เลยอยู่แถวนี้ครับ ก็ไปเสาะหาฝูงงัวครับ ก็มากินนี่ครับพอดีป้าเป็นมาฟันกินมะขามนะครับ ครับ งัวมากินมะขามเนาะก็เล่นไปไหนงัวครับอยู่ดี นี่ประมาณสามร้อยเมตรนะจากตรงนี้ไปหาคอกงัวแล้วเนาะ งัว ไม่ได้ไปไหนครับเนาะ ไปเฝ้าอยู่นี่ครับเนาะเดี๋ยวจะไล่ออกไปของเลยครับเนาะ เพื่อไปไหนไกลแล้ว ครับนี่อันนี้แม่ลายไทยเนาะ นะครับ นี่งัวกับได้ไปไหนสักตีนะอยู่แถวนี้ครับ รอกินใบขามหน่อยขามนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้ทำเขา ก็ไปสหาตีในป่ามีนะแต่ว่าเออเจ้าปุ่นมาฟันกิ่งมะขามใบมะขามเนาะ ก็เลย อยู่แถวนี้เนาะใส่กินแกนขามใบขามไปนะครับงัวนะครับ ไอ้มดนี่ก็เนาะ เรางานประจำเนาะมาเลี้ยงงัวเนาะ อันนี้เป็นงัวของเจ้านะครับเนี่ย ช่องงัวลำปางไปทางนี้ครับ โอ้นะเจ้า ไอ้ลุงมันมาฟันมะขามเนาะ งัวก็เลยมากินมาใส่เนี่ยนะก็เลยไปไหนไก่งัวนะครับ ก็มีงัวของช่องงัวลำปางนะแล้วของเจ้าอื่นแล้วก็ของลุงด้วยนะครับอยู่แถวนี้ งัวเล่นไปไหนไก่ กินแถวนี้ครับ น่าจะประมาณเก็บสี่สิบกว่าตัวนะครับเนี่ยอยู่เนี่ย สี่สิบกว่าตัว ในบริเวณนี้นะครับ สี่สิบกว่าตัว ได้ป้ามันมา เอาหน่วยขามเนาะ งอก็ใส่งอกินตัวให้คนก็เอาไปตัวนะครับ ค่าบริการน้องงัวนะครับเนาะมา เอฟ ซี ดูครับเนาะ ถ้ามีมดนี่ก็เลี้ยงงัวดีกว่าเนาะไม่ต้องไปไหนไกลละ ลาจากงานประจำเลี้ยงงัวเนาะ ขายเดือนละตัวครับเนาะ ตัวละหมื่นห้าหมื่นห้าเนาะ ได้ไหนเดือนนึงได้หมื่นห้าเนาะต่อตัวนะครับ ต้องไป ดิ้นรนอย่างงานอย่างการประจำแล้วเนาะ มันเลี้ยงงัวเนาะ อย่าไปดึงเข็ดท่านลงให้งัวกินแล้วเนาะ งัวนะครับ มาดูงัวน้อยครับเนาะ สองตัวนะครับ งัวน้อย นี่ที่หันนี่เป็นของลุงนะครับเนี่ย แม่มันแม่มันจะมีบนเนี่ย ดูดูงัวน้อยครับเนาะ ครับสองตัวก็เกิดใหม่นะของลุงนะครับ งัวน้อยครับ งัวน้อย เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยครับ เป็นงัวของลุง หน่วยขามครับจะจะปิกบ้านละ ไปให้งัวใส่กินใบขามหน่วยขามไปนะ ครับ ไม่ไหม งัว ใส่กินกันขามหน่วยขามไปนะเนาะ ถ้ามีเวลาก็จะเลี้ยงอีกก็ดีแล้วเนาะ แต่ในส่วนตัวตัวของมันอ้วนเนาะขึ้นต้นไม้มันใครลำบากนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพลิกบ้านละ นะ ฝูงว่ากิน ใบขาม ขามนะ นี่วัวของลุงลงมาละ ว่าเจ้าวันนี้เป็นฟันสองตีเนาะ บนนี้นะบนให้เสียงละใบเสียงละ เราวอลงไปกินตุ่มนะครับเนาะ อันนี้ก็แหมเจ้าเนาะเนาะนี่นะครับ นี่แหมเจ้าหนึ่ง อันนี้ที่หันในมดมีสามเจ้าเนาะของช่องวัวลำปางของลุงแล้วก็ของ กลุ่มที่เลี้ยงวัวด้วยกันนะครับเนาะ ที่เป็นสีแดงในส่วนมากเป็นของลุงแล้วเนาะก็ของช่องวัวลำปาง ของช่องวัวเมืองลำปางมีตัวสีแดงสี่ตัวนะครับ สี่ตัวแล้วของลุงอีกมีเยอะหน่อยเกี่ยวกับสิบกว่าตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะจะให้การน้องงัวเนาะ ตามหาวัวนะตามหาเจอในป่านะแต่ว่ามัน อยู่ในแถวบ้านห้างบ้านล้างนะครับเนาะว่ามีคนมาตัด กิ่งขาม หน่วยขามไม้ขามมันก็เลยใส่ขินเนาะเล่นไปไหนครับเนาะครับวันนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ